เตรียมตัวเป็นคุณยายค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่แอน
ว่าคุณยายเหรอก็ตื่นเต้นดีนะคะเมื่อกี้นี้ถามพี่ผัด <laughs> พี่ผัดบอกของพี่ผัด2 ขวบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแอนก็เตรียมเป็นคุณยายต้องเป็นคุณยายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีหน่อย
เขาบอกคุณยายคนนี้สวยมาก
<laughs> พยายามอยู่
อืม
<laughs> พยายามค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่ลูกเราแบบมีข่าวดงข่าวดี
ก็จริงๆเราก็มีได้แล้วนะคะเพราะว่าน้องก็อายุ30แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแอนก็เตรียมตัวเป็นคุณยายก็ดูแล ดูแลหลาน
แต่เขาบอกเราว่าจะมีหลานแล้วเป็นยังไง
ก็ดีใจสิคะ <laughs> ดีใจค่ะดีใจจริงๆ
อืม
ได้หลานสาวค่ะ
สมใจคุณยายไหมคะ
คุณยายได้หมดค่ะ
อันนี้ก็อนุญาตให้น้อง
ยายแอนใช่ไหมคะ
เรียกยายแอนใช่ไหมคะ
ต้องเรียกเป็นยายแอนเนาะ ตายแล้วไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ก็เป็น
เราเตรียมตัวหรือแบบเตรียมอะไรไว้แบบหลาน
ให้หลานบ้างไหมคะ ความตื่นเต้นของคุณยายคุณยาย
เป็นคำถามแบบว่าชี้มาก <laughs> ยังเลยค่ะตอนนี้ก็เพิ่งทราบว่าได้หลานสาวนะคะแล้วก็แอนเพิ่งกลับมาก็เลยเดี๋ยว ยังไม่ได้คิดว่าจะ plan ยังไงเพราะว่า ปัจจุบันตรงนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าทุกคนเขาก็จะมีแบบ น้องเขาก็จะมีแบบความคิดมี plan อะไรไว้ของเขาอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าลูกเราก็จะมีคนดูแลแล้วก็ได้เริ่มสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอนก็ว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเราก็เป็นผู้ดูที่ดีเราก็เป็นผู้ดู
อยากเราแนะนำยังไงบ้าง
แนะนำอะไรอ่ะ
คือเขาได้มาปรึกษาไหมว่าตอนนี้แพ้ท้อง
ขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ก็คลิกคือจะบอกว่าไงก็เห็นแอนเพิ่งกลับมาแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก่อนไปคือทราบว่าน้ำหนักลดจากที่แบบว่าน้ำหนักขึ้นตอนนี้แบบว่าน้ำหนักลดลงอย่างเงี้ยค่ะก็ให้น้องดูแลดีๆน้ำหนักลงมา8 โล
ฮะ
ใช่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 เยอะอยู่ค่ะ
ต้องบอกเขาโดบยังไงบ้างพี่แอน
ก็ แอนก็ไม่ชำนาญนะแอนก็ให้คุณหมอดูแลแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ เขาไม่ได้บอกค่ะเพราะว่าไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวยังไม่ได้เจอยังไม่แม่เพิ่งกลับมาเหมือนกัน <laughs>
จริงๆนนนี่ดีใจไม่ได้เป็นแม่
ก็ดีใจนะคะเขาก็เตรียมความพร้อมสำหรับตัวเองก็คือดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพราะว่ามันก็หลายอย่างเนอะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจมันต้อง balance กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างที่เรามีลูกแล้ว เขาดีใจขนาดไหนพี่แอน
ก็เขาก็ดีใจเขาก็บอกตามปกติอะค่ะว่าจะมีลูกแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราก็แต่งงานให้เป็น ใช่ค่ะให้แบบแล้วก็ดูแลกันไปแอนก็เตรียมตัวในส่วนของแอน
ย้อนไป moment ตอนวันงานแต่งงานแบบว่าพี่แอนได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พี่เนาะ พี่ก็อวยพรให้มันดูเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่
ยังไงยังไงกัน เขาเป็นคนอะไรกันเขารู้แบบ
พี่ก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขค่ะแล้วก็หนังนี้เบอร์หน่อยก็อภัยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เริ่มสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ดีใจอยากจะให้ลูก มีครอบครัวที่มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การมันก็เป็นการเริ่มต้นได้ใช้ชีวิตเนาะก็ประคับประคองกันไปก็ตามให้ดู ก็แต่พี่จำไม่ได้แล้วอะ
แต่ที่นี่ยังไงที่แบบว่าตั้งแต่วันเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆจนตอนนี้เขาเป็นฝั่งเป็นฝา
เราก็จะ60แล้วเนาะ ให้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้ว
จริงเราเคยคิดไหมคะว่าเราจะเป็นคุณยายแบบไหนแบบว่าเป็นช่วยเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกหลานหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแบบสาย spoil หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นเลยค่ะเดี๋ยวรอให้ใกล้ๆก่อน
แต่ว่าช่วยเลี้ยงหลานแน่ๆไหมหรือว่าอาจจะแบบไม่ ขอทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามลูกว่าแน่ใจใช่ไหมจะให้แม่เลี้ยง
อ๋อแสดงว่าโทนี่เขาปักธงไว้ว่าแม่ต้องช่วย
มันไม่มี
ไม่ก็ไม่นะคะก็คือเขาสองคนก็อยากเลี้ยงกันเองค่ะ
เลี้ยง แต่ว่ายามว่างมาฝากได้
แฟนเขาก็อยากเลี้ยงเอง
แต่ยามว่างมาฝากได้ไหมคะ
คะ
ยามว่างมาฝากให้ยายแอนเลี้ยงได้
ได้ค่ะเวลาถ้าแม่ไม่มีซีรีส์มาฝากได้เลย
พี่อยากถามพี่ว่าจริงๆเป็นน้อง น้องเขาเครียดนะพอมันมี ข่าวที่ข่าวนี้เยอะแยะอะไรขึ้นมา
ก็ตามหลักตามวัยเขาก็อาจจะต้องมีเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วคือแอนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราปลอบน้องยังไงบ้างพี่แอน
เออปลอบยังไงเหรอคะแอนก็ปลอบ แอนก็คือยังไม่ได้แบบทราบ detail เยอะมากเรื่องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แอนก็บอกมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เราเป็นห่วงไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาท้องด้วยแล้วพอมันมีเรื่อง
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะว่าอะไรทุกอย่างมันก็จะ ส่งผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องปกติเนอะคนเราเกิดมาใช้ชีวิตผู้หญิงผู้ชายกันมันก็ต้องมีการแต่งงานมีครอบครัวอะไรไปแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือทุกคนก็อยู่ในโลกของสื่อกันเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง คือแอนเป็นคนที่ แอนก็เล่นบ้างแต่ว่าแอนก็ไม่ได้เล่นแบบตลอดเวลาเพราะว่าแอนมีเรื่องอย่างอื่นทำเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แอนก็จะแบบบางทีแอนก็โพสต์แต่ว่าแอนก็ไม่ได้ตามอ่านทุกถ้อยคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ เพราะนั่นค่ะถามที่ว่าเหมือนกับเราโกรธแทนมาที่คนมาด่าหลานเราอย่างเงี้ย
โอ้ แอนไม่โกรธนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแบบว่า คือแอนก็ฝึกธรรมะมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็เข้าใจว่าทุกคนก็มีความคิดเห็นอะไรที่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร ก็คือใครจะโกรธก็ตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะแอนไม่โกรธเพราะว่าแอนคิดว่าการบริหารจัดการสุขภาพ จิตมันส่งผลต่อสุขภาพกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราอายุขนาดนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยแอนก็อยากจะทำทุกวันให้มันเป็นวันที่ดี ของเราอะไรเงี้ยเราให้เรามีความสุขให้เรากินได้ให้เรานอนหลับเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีการที่เราก็ใส่ใจกับตัวเองเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับสิ่งรอบข้างหรือว่าคนอื่นให้เขามาคิดเหมือนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกนนนี่ปล่อยวางนะพี่แอน
น้องเขาก็ปล่อยวางนะคะบางทีแค่บางอย่างเขาแค่รู้สึกว่ามันเขาไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแอนมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> เขาก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายในพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีการที่แบบว่า จับมาจับอันนี้กับอันนี้มาชนกันมาปะดะฉะกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็ จะเป็นอะไรมันก็เป็นพ่อลูกกันเป็นอะไรกันเนอะแอนก็มองว่ามันก็เป็นครอบครัวค่ะเราก็เหมือนว่า มันเป็นธรรมชาติมันยังไงก็คือพ่อก็รักลูกลูกก็รักพ่อแม่ก็รักลูกคุณยาย ลูกมีหลานแอนเป็นยายแอนก็รักหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่บนพื้นฐานของความรักอยู่แล้ว ดังนั้นการที่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันนั่นบ้างมันก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คืออย่าทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกันไป
พี่แอนทราบไหมคะว่าแบบน้องอาจจะมีแบบว่า ฟ้องสำหรับคอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะเอากฎหมายมา
น้องก็โตแล้วนะคะอันนี้บางทีบางอย่างอันก็ไม่ได้ไปควบคุมหรือว่าไปบงการอะไรอะค่ะเพราะว่า แต่ละช่วงอายุแต่ละวัยของแต่ละคนน่ะมันก็ต้องมีวิจารณญาณหรือเขาก็ต้องดูตามความเหมาะสมอะค่ะ เนาะอันนี้อันก็ไม่มัน คนละคนกัน <laughs> ค่ะ
ตอนนี้คือณวัน
อันก็เลี้ยงลูกมาเป็นแบบเป็น มาไม่ได้แบบครอบงำอ่ะ
แต่หลายคนก็บอกว่าใช้กฎหมายก็ดีนะเพราะว่าบางคอมเมนต์ก็แบบว่าค่อนข้างกระทบจิตใจ
ก็ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กระบวนการหรือการพิจารณาของเฉพาะบุคคลนะคะแอนก็ตอบแทนเขาไม่ได้เนอะ
ไอ้ที่อย่างนนนี่มีมาแบบมาบ่นให้เราฟังไหมแม่โหคนมาอย่างนี้
ต้องขออนุญาต ค่ะ น้องเขาโตแล้วอะค่ะน้องทำงานแล้วแล้วก็ อายุน้องก็30แล้วเนาะดังนั้นบางอย่างแล้วแอนก็อยู่ใน ต่างประเทศนะคะ <laughs> แอนไม่ได้อยู่เป็นช่วงที่แอนไม่ได้อยู่ที่นี่พอดีเลยค่ะมันเวลามันก็คนละเวลากันอะไรเงี้ยแอนเพิ่งกลับมาก็ยังไม่ได้เจอน้องเลยค่ะ
อยากอยู่ที่หลัก ต่างประเทศไปเที่ยว
พี่ไปแข่งเทนนิส
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับการเป็นนักกีฬา
นักกีฬาก็ตัวดำไปหน่อยตอนนี้
นี่ดำหรอคะนี่ดำหรอคะ
ค่ะ
นี่ดำหรอคะ
ดำเลือด
ไม่ดำนะคะ จะแข่งยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่แอน
ค่ะก็ไปแข่งกีฬาตามปกติอะค่ะของ แกรมสแลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนปีเหมือนไม่ใช่แกรนนะแกรม <laughs> ก็สนุกสนุกค่ะปีที่เราก็ไปแข่งนะปีนี้ก็เลยเพื่อนชวนไปอีกก็เลยไปด้วยกัน
อันนี้เราเป็นนักกีฬามานานเนี่ยพี่แอนถ้าเกิดจริงจัง
ก็คือเขาเป็นนักกีฬาเป็นเหมือนนักกีฬาสมัครเล่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ฝึกทักษะอะไรเงี้ยหาสิ่งที่มันอะไรที่มีความสุขเราก็ทำเนาะ อันมองว่าอะไรที่เราชอบเรามีความสุขอะไรเงี้ย
แต่ถึงขั้น
อะไรนะ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านกีฬาที่เรายังไม่เคย
แต่ถึงขั้นไปแข่งก็ไม่ใช่เล่นนะคะอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงเอาจังบ้างนิดหน่อย
อยาก วางเลเวลหรือว่าตั้ง step ตัวเองในการแบบสายกีฬาไปถึงขนาดไหน
คือก็ทำเท่าที่เราทำได้ที่เรามีความสุขเหมือนเป็นงานอดิเรกอะค่ะส่วนงานจริงจังเราก็ยังรับงานละคร <laughs> เราเป็น commentator อยู่นะคะปีนี้ก็พอมีซีรีส์ให้มาแบบได้ชมกันบ้างค่ะ
คือไปแข่งที่ต่างประเทศ
เห็นพี่แอนลงรูปเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่แอนลงรูปเกี่ยวกับ
เห็นซ้อมบ้าง
ลงนะ พี่ลงนะแสดงว่าไม่ดูเอาไปดูไอจีอันอื่นหรือเปล่า
อ่ะจริงไปแข่ง จริงไปแข่งบ่อยมันมีโอกาสไปแข่ง
แอนก็เล่นประจำนะคะเล่นบ่อยๆเลย
ให้อะไรกับเราบ้างพี่แอนด้วย
อ๋อแน่นอนที่สุดก็ให้สุขภาพเพราะว่ากีฬาเทนนิสเป็นกีฬาที่เราต้องใช้ทั้ง สมองเนาะแล้วก็ต้องใช้ร่างกายแล้วก็ต้องใช้ความฟิตอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบลิงก์กันในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะตีลูกไปทางไหนเราจะตีแบบ forehand backhand เราจะเอาลูกไว้ตรงกลางอะไรมันก็ต้องมีการวางแผนมันต้องเป็นการคิดในช่วงเวลาที่รวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการฝึกสมองด้วย
เป็นไงบ้าง ชนะบ่อยไหมคะได้รางวัลบ่อยไหมคะ
ก็ กีฬาค่ะมันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะเนอะมันก็เหมือนชีวิตบางทีมันก็มีปัญหามันก็มีอุปสรรคอะไรบ้างแต่ว่าเราก็ต้อง keep going ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบการเล่นกีฬามันก็เป็นการแบบ บ่งบอกบุคลิก character ของแต่ละคนด้วย
อ่ะปีนี้งานในวงการจะได้ติดตามไหมพี่แอนครับ
ปีนี้ก็ฝากด้วยนะคะวันนี้ก็ปีนี้มีละคร มีซีรีส์ให้ชมอยู่หลายเรื่องอยู่ค่ะ 2-3 เรื่อง ค่ะ
พี่แอนคะ
ค่ะ
กี่เรื่องนะคะสามเรื่อง
<laughs>
หลังจากที่เราคอยกันมานาน
ใช่ปีนี้ก็ได้มีผลงานจะได้แบบ ใช้พลังงานบ้างในการแสดงในการทำงานก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าก็มีบทหรือที่หลากหลายที่ยังแบบเรายังไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็จะได้ท้าทายความสามารถได้แสดงค่ะ
แล้วยูริยูริเห็นไหมคะ
อะไรนะ
แล้วยูริ
นั่นสิเนาะยัง ก็ไม่บอก <laughs> แต่ก็มีพีเรียดบ้างค่ะมีพีเรียดด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคน
อ่า